Fear Station สถานีขนหัวลุก รวมทุกเรื่องเล่า ตำนาน ความเชื่อ เรื่องลึกลับ เหตุการณ์เขย่าวขวัญ ฟังตอนขับรถหรือก่อนนอนก็ได้ แต่คุณอาจไม่อยากอยู่คนเดียวลำพัง หลังจากนี้ กับสถานอาถรรพ์ตอนที่ 1 ตำนานสุสานโสเภณี กาญจนบุรี หลายคนอาจไม่เชื่อว่า ในประเทศไทยของเราเอง เคยมีสถานบริการแห่งหนึ่ง ที่ซ่อนสุสานของคนเป็นเอาไว้ใต้เงามืดของไฟสีแดง ที่นี่ชาวบ้านเรียกกันว่า สุสานโสเภณี ช่วงปีพ.ศ. 2525 ถึง 2547 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี คือหนึ่งในพื้นที่คึกคักที่สุดของภาคตะวันตก ทั้งแรงงานและคนสัญจรผ่านจำนวนมหาศาล จนกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์เศรษฐกิจสำคัญของประเทศ ความเจริญดึงดูดกิจการมากมาย รวมถึงสถานบริการค้าประเวณีขนาดใหญ่ที่เติบโตอย่างรวดเร็ว เจ้าของลงทุนทุ่มเงินขยายอาคาร มีห้องบริการมากกว่า 20 ห้อง ลูกค้าหนาแน่นจนไม่มีคืนไหนที่ว่าง แต่ความสว่างของแสงไฟไม่เคยปิดบังความมืดหลังประตูแต่ละบานได้เลย ผู้หญิงที่อยู่ที่นี่จำนวนมากไม่ใช่คนที่เลือกเส้นทางนี้ด้วยตัวเอง บางคนถูกหลอกมา บางคนถูกพ่อแม่ขาย บางคนถูกเจ้าหนี้จับส่งมาชดใช้แทนเงินก้อนเดียว หลายคนถูกทำร้าย หลายคนท้องโดยไม่ตั้งใจ หลายคนต้องทำแท้งผิดกฎหมาย และหลายคน หายไปโดยไม่มีใครถามถึง คนที่เสียชีวิตถูกฝังแบบง่ายๆ ในบริเวณสถานบริการ เหมือนเขาเป็นเพียงขยะที่ไม่มีใครต้องการรับรู้ ไม่มีการแจ้งความ ไม่มีการพิสูจน์ศพ ไม่มีแม้แต่ชื่อให้จารึก เพราะแบบนี้ชาวบ้านจึงเรียกพื้นที่นี้ว่า สุสานโสเภณี หลังจากสถานที่นี้ปิดตัวลง ตึกทั้งหลังถูกทิ้งร้างยาวนานเป็น10 ปี ประตูผุพัง ผนังลอก อากาศข้างในอับชื้น แต่สิ่งที่ทำให้คนไม่กล้าเข้าใกล้ กลับไม่ใช่แค่ความเสื่อมโทรม ชาวบ้านบอกว่า หลังปิดกิจการไม่นาน ยามค่ำคืน จะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ เสียงเด็กสะอื้น หรือเสียงคล้ายคนทุบกำแพงเบาๆ ดังมาจากด้านในอาคาร หลายคนพยายามมองหาที่มาของเสียง แต่ไม่เคยมีใครเจอคนสักครั้งเดียว ต่อมามีคนใจกล้า อยากพิสูจน์ความจริง ก็แอบเข้าไปสำรวจสถานที่แห่งนี้ ภายในมีห้องย่อยกว่า 20 ห้อง แต่ละห้องยังมีร่องรอยของผู้หญิงที่เคยอยู่ ทั้งเสื้อผ้า เครื่องสำอาง ของใช้ที่วางค้างไว้เหมือนยังไม่ได้เก็บ บนผนังบางห้องมีลายมือเขียนด้วยข้อความสั้นๆ ไม่รู้ว่าเป็นคำขอ คำอธิษฐาน หรือคำพูดสุดท้ายของใครบางคน ผู้ที่เข้าไปเล่าว่า พอเปิดประตูเข้าไป จะได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วๆ ตรงมุมห้อง แต่พอใช้ไฟฉายส่อง กลับไม่เจออะไรเลยนอกจากความว่างเปล่า ครั้งหนึ่ง มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ตั้งใจเข้าไปวัดความกล้า พอเข้าไปถึงทางเดินมืด พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงคล้ายคนสะอื้น บางช่วงเหมือนเสียงผู้หญิงกำลังขอให้ช่วย บางช่วงเหมือนเสียงเคาะประตูดังอยู่ทุกทิศทาง เด็กคนหนึ่งในกลุ่มบอกว่า ระหว่างที่กำลังยืนฟัง เขาเห็นเงาผู้หญิงผมยาวเดินผ่านปลายทางเดินไปอย่างรวดเร็ว ราวกับกำลังรีบไปยังห้องใดห้องหนึ่ง ตอนนั้นไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงเสียงเท้าลิ่งของทั้งกลุ่ม พร้อมเสียงหายใจหอบหนักๆ จนออกมานอกรั้วได้ พวกเขาไม่กลับมาอีกเลย รายการผีชื่อดังหลายรายการเคยไปถ่ายทำที่นี่ และหลายคนพูดตรงกันว่า ที่นี่ไม่ใช่สถานร้างธรรมดา พิธีกรคนหนึ่งถึงขั้นบอกว่า นี่คือสถานที่ไม่กี่แห่งในชีวิตเขา ที่เขารู้สึกว่ามีบางอย่างยืนมองอยู่ตลอดเวลา แม้จะไม่เห็นด้วยตา แต่รับรู้ได้จากบรรยากาศรอบตัว สถานที่นี้เคยติดอันดับ 7 ของสถานที่น่ากลัวที่สุดในไทย จากรายการดังในช่วงหนึ่ง และตั้งแต่นั้นยิ่งมีคนสนใจมากกว่าเดิม แต่ไม่มีใครอยู่ได้นานเพราะความรู้สึกกดทับ เหมือนมีใครหลายคนกำลังตามมองอยู่ในความมืด มันหนักจนแทบหายใจไม่ออก ทุกวันนี้สถานที่แห่งนี้ถูกปิดตายอย่างจริงจัง ทั้งชาวบ้านและผู้ที่รู้ประวัติ ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปอีก มีเพียงรายการล่าท้าผีและนักสำรวจบางกลุ่ม ที่พยายามหาคำตอบว่า เสียงร้องที่ยังได้ยินจนถึงทุกวันนี้ เป็นเสียงของใครกันแน่ หญิงสาวที่ถูกบังคับมาที่นี่ หรือคนที่เสียชีวิตโดยไม่มีใครตามหา ไม่มีใครรู้ และอาจไม่มีใครได้รู้จริงๆ เรื่องของสุสานโสเภณี เป็นหนึ่งในเรื่องราวที่สะท้อนชะตากรรมอันโหดร้าย ของผู้หญิงที่ไม่เคยมีโอกาสได้เลือกชีวิตของตัวเอง แม้สถานที่จะถูกปิดตัวลงไปแล้ว แต่ความทรงจำของพวกเธอดูเหมือนยังคงถูกขังอยู่ที่เดิม วนเวียนอยู่ในห้องเล็กๆ แต่ละห้อง รอวันที่ใครสักคนจะเข้าไปฟังเสียงนั้นจนจบ และจนถึงทุกวันนี้ เสียงร้องเบาที่ดังจากในความมืด ก็ยังไม่เคยบอกเราสักครั้งว่า มันเป็นเสียงของใคร จบแล้วนะครับสำหรับสถานอาถรรพ์ตอนที่ 1 ตำนานสุสานโสเภณี กาญจนบุรี สำหรับใครที่ชอบเรื่องราวหลอนๆ ลึกลับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง Fear Station สถานีขนหัวลุก เราจะนำคอนเทนต์เรื่องราวลี้ลับมาเล่าให้ทุกท่านฟัง ครับ สวัสดีครับ